สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูพิมพ์นะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ นักเรียนเตรียมหนังสือและแบบฝึกหัดไว้ให้พร้อมเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องใหม่ก็คือเรื่อง การหาผลลบโดยใช้วิธีการวาดรูปนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่ 221 นะคะ หลักการลบนะคะนะคือการเอาออกใช่ไหมคะ การลบคือการนำออกนะคะ ดังนั้น การ ลบโดยการวาดรูปนักเรียนน่าจะพอเข้าใจแล้วแหละเนาะ มีพื้นฐานแล้วลบได้บวกเป็นเรียบร้อยแล้วเนาะ ตัวอย่างนะคะ นักเรียนดูในรูปภาพนะคะ เขาบอกว่ามีผึ้งทั้งหมด 13 ตัว ผึ้งมีทั้งหมด 13 ตัวใช่ไหมคะ บินออกจากรัง 4 ตัว เห็นไหมคะ ผึ้งมีทั้งหมด 13 ตัว บินออกจากรังไป 4 ตัวนะคะ ถามว่าเหลือผึ้งกี่ตัว เหลือผึ้งในรังกี่ตัวนะคะ ผึ้งมีทั้งหมด 13 13 คือจำนวนทั้งหมดใช่ไหมคะ ดังนั้นต้องเอา 13 เป็นตัวตั้งนะคะ แล้วลบออกด้วย 4 บินออกไป 4 ก็คือลบออกด้วย 4 ใช่ไหมคะ ดังนั้นนักเรียนจะต้องวาดรูปผึ้งทั้งหมด 13 แล้ววงออกไปเท่ากับจำนวน 4 หรือตัวลบนั่นเองนะคะจำนวนผึ้งที่เหลืออยู่ก็คือผึ้งในรังนะคะ นักเรียนก็จะทราบจำนวนของผึ้งที่เหลือนะคะ ดังนั้นเมื่อเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ ก็จะเขียนได้ว่า 13 ลบ 4 นะคะ เท่ากับ 9 นะคะ ดูจากรูปภาพนะคะ ถ้านักเรียนรู้ว่าจำนวนทั้งหมดคือจำนวนเท่าไหร่ และ ตัวลบคือจำนวนเท่าไหร่ นักเรียนก็จะสามารถหาผลลัพธ์โดยวิธีการวงออก ลบเท่าไหร่ก็วงเท่าจำนวนนั้นออกไปได้คำตอบ เห็นไหมคะ ต่อมานะคะ ดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะ เขาบอกว่ามีด้วงกว่าง 11 ตัว ไต่ลงมาที่พื้น 3 ตัว มีทั้งหมด 11 ใช่ไหมคะ นักเรียนจะต้องวาดรูปตัวด้วงทั้งหมด 11 ตัวนะคะ แล้วไต่ลงมาที่พื้น 3 ตัวใช่ไหมคะ แสดงว่าต้องเอาไปลบ 3 นะคะ เหลือด้วงกว่างบนต้นไม้กี่ตัว มีอยู่ 11 เอาออกไปสัก 3 ดังนั้นเหลือ ด้วงกว่างอยู่บนต้นไม้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ตัวนั่นเองนะคะ เมื่อเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็จะเขียนได้ว่า 11 ลบ 3 เท่ากับ 8 เห็นไหมคะ ต่อมานะคะ นักเรียนดูประกอบหน้าที่ 222 นะคะ ดูจากตัวอย่างนะคะ โจทย์ที่เขาให้มาคือ 16 ลบ 7 เท่ากับช่องว่างนะคะ เท่ากับเท่าไหร่นะคะ นักเรียนก็จะต้องวาดรูปลูกบอลนะคะ 1 กองมีทั้งหมดเท่าไหร่คะ 1 กองคือ10 ลูกใช่ไหมคะ ดังนั้น เขาบอกว่าตัวตั้งจำนวนทั้งหมดก็คือ 16 นะคะ แสดงว่านักเรียนต้องวาด1กองกับอีก 6 ลูกใช่ไหมคะ ตอนนี้มีลูกบอลอยู่ 16 ลูกนะคะ 16 ลบ 7 ดังนั้นต้องเอาออกไปเท่าไหร่ลูก เอาออกไป 7 นะคะ นี่ อันนี้กองนี้มี 6 ใช่ไหมคะ เอากองในนี้ออกไปอีก 1 นะคะ วงออกไปนะคะ วาดรูปวงออกไป ดังนั้นจำนวนที่เหลืออยู่ที่อยู่นอกเหนือที่เราวงออกไปเนี่ย ก็คือจะเป็นคำตอบหรือจำนวนผลลบนั่นเองนะคะ ดังนั้น 16 ลบ 7 เท่ากับ 9 นะคะ ตอบตอบให้นักเรียนเขียนเป็นตัวเลขไทย เลข 9 ไทยนะคะ นักเรียนดูข้อที่ 1 นะคะ 15 ลบ 4 เท่ากับช่องว่าง 15 นะคะ นักเรียนจะต้องวาดรูปลูกบอลเท่ากับจำนวนตัวตั้งก็คือ 15 นั่นเองนะคะ ดังนั้นลบออกไป 4 ใช่ไหมคะ นักเรียนก็จะต้องวงออกไปเท่ากับจำนวน 4 นะคะ จำนวนลูกบอลที่เหลือก็จะเป็นคำตอบนะคะ 15 ลบ 4 เหลือ 11 นะคะ ตอบตอบเลข 11 เป็นเลขไทยนะคะ ต่อมาดูข้อที่ 2 อีก 1 ข้อนะคะ 14 ลบ 6 เท่ากับช่องว่างนะคะ มี 14 นะคะ ลบลูกบอลอยู่ 14 ลูกนะคะ ลบออกไปเท่าไหร่คะ ลบออกไป 6 นะคะ ดังนั้นลูกบอลที่เหลืออยู่ก็จะเป็น 14 ลบ 6 เท่ากับ 8 นั่นเอง เห็นไหมคะ วงออกไปเท่ากับจำนวนตัวลบนะคะ ต่อมาดูข้อที่ 3 นะคะ 20 ลบ 10 นะคะ ลูกบอลมีทั้งหมด 1 กองมี 10 ลูก 2 กองก็แสดงว่ามีทั้งหมด 20 ลูกใช่ไหมคะ ดังนั้นเขาบอกว่าลบ 10 20 ลบ 10 เอาออกไปซะ 10 นะคะ แสดงว่า 20 ลบ 10 เหลือ 10 นั่นเองนะคะ ต่อมาดูข้อที่ 4 นะคะ 18 ลบ 12 เหลือเท่าไหร่ลูก ตอนนี้ลูกบอลมีทั้งหมด 18 ใช่ไหมคะ ต้องลบออกไป 12 ลบออกไป 12 ดังนั้นลูกบอลที่เหลืออยู่ก็คือ 1 2 3 4 5 6 ที่อยู่นอกวงนะคะ แสดงว่า 18 ลบ 12 เท่ากับ 6 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนฝึกทำแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะ ข้อที่1นะคะ เขาบอกให้หาผลลบด้วยวิธีการวาดรูป วาดรูปก็คือการเอาดินสอนะคะ วงที่รูปภาพออกไปเท่ากับจำนวนตัวลบนั่นเองนะคะ รูปแรกนะคะ ดูตัวอย่างก่อนเลย รูปแมลงปอใช่ไหมคะ เขาบอกว่าจำนวนมีทั้งหมด 12 เห็นไหมคะ แมลงปอมีทั้งหมด 12 ตัว เอาออกไป 2 เหลือเท่าไหร่คะ เอาออกไป 2 ก็คือวงออกไป 2 ตัวนั่นเอง ดังนั้นก็จะเหลือแมลงปอเท่ากับ 10 ตัว เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ ก็เขียนได้ว่า 12 ลบ 2 เท่ากับ 10 นั่นเองค่ะ ตอบตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะ เลข 10 ไทย คราวนี้นักเรียนมาดูข้อที่ 1.1 นะคะ ผึ้งมีทั้งหมด 16 ตัว เห็นไหมคะ โจทย์เขากำหนดมาให้แล้วว่าเป็นเลข 16 แสดงว่าผึ้งนี้มีทั้งหมด 16 ตัวนั่นเอง เอาออกไป 6 นักเรียนจะต้องวงออกไปกี่ตัวลูก 6 ตัวนะคะ เอาออกไป 6 เหลือเท่าไหร่คะ16 เอาออกไป 6 ก็เหลือผึ้ง 10 ตัวใช่ไหมคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 16 ลบ 6 เท่ากับ 10 นะคะ ตอบตอบเป็นเลขไทยนะคะ เขียนให้ถูกนะคะ เลข 1 กับเลข 0 ไทย เขียนอย่างไร เขียนให้ถูกต้องนะคะ ต่อมานักเรียนดูข้อที่ 1.2 นะคะ เป็นรูปหอยทากใช่ไหมคะ หอยทากมีทั้งหมด 15 ตัว เอาออกไป 7 นะคะ ดังนั้นก็จะเหลือหอยทากทั้งหมด 8 ตัวนั่นเองนะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์เขียนได้ว่า 15 ลบ 7 เท่ากับ 8 นะคะ ตอบตอบเป็นเลข 8 ไทยนะคะ ต่อมาข้อ 1.3 นะคะ เป็นรูปเต่าทอง แมลงเต่าทองใช่ไหมคะ เขาบอกว่ามี 14 แมลงเต่าทองมีอยู่ทั้งหมด 14 ตัวนะคะ เอาออกไป 4 เอาออกไป 4 เหลือเท่าไหร่ลูก อุ้ยขอโทษค่ะ คุณครู น่าจะ ผิดนะคะ ข้อนี้คุณครูน่าจะทำผิดนะคะ นักเรียนต้องเอาออกไป 4 ตัวลูก เอาออกไป 4 ตัว ดังนั้นจะต้องเหลือ 10 ตัวนะคะ ตอบเลข 10 นะคะ 10 ลบ 4 เท่ากับ 10 นะคะ ต่อมานักเรียนดูหน้าที่ 134 นะคะ หน้า 134 ดูตัวอย่างนะคะ เขาบอกว่า 13ลบ3เท่ากับช่องว่างนะคะให้นักเรียนใช้วิธีการวงจำนวนเท่ากับตัวลบแล้วหาผลลบให้ถูกต้องนะคะ ข้อแรกนะคะ13ลบ3วง3ออกไปนะคะดังนั้นลูกบอลที่เหลืออยู่ก็คือ10นั่นเองตอบเลข10นะคะข้อ 1.1 นะคะ17ลบ7เท่ากับช่องว่าง17ลูกบอลมี17ลูกนะคะเอาออกไป7ลูกนะคะดังนั้นเหลือเท่าไหร่ลูก เอาออกไป7ลูกก็คือวงนี้ออกไปเลยนะคะแสดงว่า17ลบ10เท่ากับ10ขอโทษค่ะ17ลบ7เท่ากับ10นั่นเองนะคะตอบตอบเป็นเลขไทยนะคะ ต่อนะคะข้อ 1.2 นะคะข้อ 1.2 12ลบ5เท่ากับช่องว่างลูกบอลมีทั้งหมด12ลูกนะคะเอาออกไปเท่ากับจำนวนตัวลบก็คือ5นะคะดังนั้นวงออกไป5ลูกนะคะลูกบอลที่อยู่นอกวงสีแดงก็คือจำนวนลูกบอลที่เหลือนะคะดังนั้น12ลบ5เท่ากับ7นั่นเองนะคะตอบตอบเป็นเลข7นะคะต่อมาข้อ 1.3 นะคะ16ลบ8เท่ากับช่องว่างนะคะจำนวนลูกบอลมีทั้งหมด16ลูกนะคะเอาออกไป8นะคะเอาออกไป8ดังนั้นต้องวงลูกบอลออกไป8ลูกนะคะจำนวนลูกบอลที่เหลืออยู่ก็คือ16ลบ8เท่ากับ8นั่นเองนะคะ ต่อมาดูหน้าที่135นะคะ ตัวอย่างนะคะคราวนี้เขาไม่ได้วงออกเห็นไหมคะแต่เขาใช้วิธีการยังไงลูกวาดกากบาทนะคะวาดกากบาทที่ตัวลูกบอลเลยนะคะนักเรียนดูตัวอย่างเขาบอกว่า15ลบ6เท่ากับช่องว่างจำนวนลูกบอลทั้งหมดมีทั้งหมด15ใช่ไหมคะเอาออกไป6นักเรียนก็ต้องกากบาทไป6ลูกนะคะดังนั้นลูกบอลที่เหลืออยู่คือลูกบอลที่ไม่มีกากบาทแสดงว่าเป็นผลลบใช่ไหมคะนับซิว่าเหลือเท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8 9แสดงว่า15ลบ6เท่ากับ9นั่นเองนะคะ ต่อมาดูข้อ 2.1 นะคะ18ลบ9เท่ากับช่องว่างลูกบอลมีทั้งหมดกี่ลูกคะ ตัวตั้งก็คือ18แสดงว่าจำนวนลูกบอลมี18ลูกนะคะเอาออกไปเท่าไหร่ลูกเอาออกไป9ดังนั้นต้องกากบาทไป9ลูกนะคะกากบาทไป9ลูกแล้วนักเรียนก็จะทราบจำนวนที่เหลือแล้วใช่ไหมคะนักเรียนนับดูว่าเหลือเท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แสดงว่า 18 ลบ 9 เท่ากับ 9 นั่นเองนะคะ เลข 9 ไทยเขียนให้ถูกต้องนะคะ ต่อมาดูข้อที่ 2.2 นะคะ 14 ลบ 8 เท่ากับช่องว่าง ตัวตั้งคือ 14 แสดงว่าจำนวนลูกบอลมีทั้งหมด 14 ลูกนะคะ ลบ 8 แสดงว่าเราจะต้องกากบาทออกไปเท่ากับจำนวน 8 ลูกนะคะจำนวนลูกบอลเหลืออยู่ 6 ลูก แสดงว่า 14 ลบ 8 เท่ากับ 6 นั่นเอง เขียนต่ออบตอบเป็นเลข 6 ไทยนะคะ ต่อมาข้อ 2.3 นะคะ 17 ลบ 7 เท่ากับช่องว่าง ตัวตั้งคือ 17 แสดงว่าจำนวนทั้งหมดของลูกบอลก็คือ 17 ลูกนะคะ ลบ 7 ก็คือการเอาออกไป 7 ลูกนะคะ นักเรียนต้องกากบาทไป 7 ลูก ดังนั้นจำนวนลูกบอลที่เหลืออยู่ก็คือ 10 ใช่ไหมคะ หมายความว่า 17 ลบ 7 นะคะ เท่ากับ 10 นั่นเอง ต่ออบตอบเป็นเลข 10 ไทยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะพิเศษค่ะ คุณครูแถมให้อีกบทหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าใกล้จะสอบปลายภาคแล้วนะคะ คุณครูต้องเร่งสอนให้ทันนะคะ ไม่งั้นเวลาเรียนเราจะไม่พอนะคะ ดังนั้นคุณครูขออนุญาตต่ออีกหนึ่งข้อนะคะหนึ่งข้อย่อยนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องของการหาผลลบนะคะ โดยใช้เส้นจำนวนนะคะ หาผลบวกผลลบโดยใช้เส้นจำนวนนี้นักเรียนก็เคยเรียนมาแล้วนะคะ มันเป็นเรื่องง่ายนะคะ เพราะคุณครูคิดว่านักเรียนเรียนไปแล้วเนี่ยน่าจะพอจำได้มีพื้นฐานนะคะ ดังนั้นคุณครูขอสอนต่อเลยนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือประกอบการเรียนไปหน้าที่ 225 นะคะ ข้อ 5.7 นะคะ เขาบอกว่าการหาผลลบโดยใช้เส้นจำนวนนะคะ ก็คือเหมือนรูปภาพเนี่ยค่ะ ตัวอย่างเนี่ยรถไฟใช่ไหมคะลูกใช่ไหมคะ รถไปเที่ยวสวนสนุกนะคะ มีเด็กนั่งรถราง 11 คน นี่ เด็กนั่งรถรางอยู่ทั้งหมด 11 คน เมื่อครบรอบแล้วมีเด็กลงไป 2 คน เหลือเด็กอยู่บนรถรางกี่คน มีทั้งหมด 11 ใช่ไหมคะ แล้วเด็กลงรถไปกี่คนคะ 2 คน แสดงว่าต้องตัดออกไป 2 ใช่ไหมคะ ดังนั้นแสดงว่าเมื่อเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ เขียนได้ว่า 11 ลบ 2 เท่ากับช่องว่าง ทีนี้เรามาดูกันว่าจะหาผลลบโดยใช้เส้นจำนวนได้อย่างไรนะคะ เส้นจำนวนนะคะจำได้ไหมรูปร่างของเส้นจำนวนคือหน้าตาแบบนี้ค่ะ เป็น เป็นเส้นตรงนะคะมีเลขจำนวนแสดงตั้งแต่ 0 1 2 3 4 5 6 ถึง 20 นะคะเรียงจากน้อยไปหามากโดยเพิ่มขึ้นทีละ 1 นะคะ 0 ถึง 20 นะคะ จำนวนที่น้อยที่สุดจะอยู่ด้านซ้ายนะคะจำนวนที่มากที่สุดจะอยู่ด้านขวานะคะวิธีการหาผลลบโดยการใช้เส้นจำนวนคือต้องหาจำนวนของตัวตั้งก่อนถ้าเราทราบแล้วว่าตัวตั้งคือจำนวนเท่าไหร่ให้ลากเส้นไปที่ตัวเลขจำนวนตัวตั้งยกตัวอย่างเช่นข้อนี้ประโยคสัญลักษณ์คือ11ลบ2ใช่ไหมคะ11ลบ2 11เป็นตัวตั้งดังนั้นให้โยงลูกศรไปที่ตัวเลขจำนวนตัวตั้งก็คือ11ก่อนนะคะตอนนี้เราเดินทางมาถึงจำนวน11นะคะ ทีนี้ มี ลบออกไป2ใช่ไหมคะมีคนลงไป2คนดังนั้นต้องลบ2นักเรียนก็จะต้องถอยย้อนกลับมาเท่ากับจำนวนตัวลบนะคะให้วาดลูกศรย้อนกลับมา จำนวนช่องเท่ากับตัวลบอันนี้ลบ2ก็คือย้อนกลับมา2ช่อง1 2จำนวนที่ลูกศรชี้นะคะก็คือผลลบนั่นเองนี่ลูกศรชี้ที่เลข9ใช่ไหมคะแสดงว่า11ลบ2เท่ากับ9นะคะตอบตอบเหลือเด็กอยู่บนรถราง9คนนะคะ ต่อมานะคะอีกหนึ่งตัวอย่าง14ขอโทษค่ะ13ลบ4เท่ากับช่องว่างนะคะตัวตั้งคือจำนวนเท่าไหร่คะตัวตั้งคือจำนวนที่มากกว่านะคะจำนวนแรกเนี้ยเรียกว่าตัวตั้งนะคะของการลบนะคะตัวตั้งคือจำนวนที่มากกว่านะคะ13เป็นตัวตั้งดังนั้นต้องวาดลูกศรไปที่จำนวน13ก่อนเลยนะคะ ลบออกด้วย4แสดงว่าต้องย้อนมากี่ช่องคะ4ช่องหรือ4 9นะคะ1 2 3 4ครบ4แล้วลูกศรชี้ที่เลข9ใช่ไหมคะแสดงว่า13ลบ4เท่ากับ9นั่นเองนะคะตอบตอบเป็นเลข9ไทยนะคะ อีกหนึ่งข้อนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ15 ลบ3เท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะ ตัวตั้งคือ 15 ใช่ไหมคะ ดังนั้นต้องเริ่มจาก 0 นับไปที่ 15 คือตัวตั้งก่อนเลย โยงไปที่จำนวน 15 นะคะ เป็นตัวตั้งนะคะ แล้วจึงจะถอยกลับมาลบ3ก็คือถอย 3 ช่อง 1 2 3 ลูกศรชี้ที่เลข 12 แสดงว่า 15 ลบ 3 เท่ากับ 12 12 เป็นผลลบนั่นเองนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดนะคะทำแบบฝึกหัดนะคะต่อเลย หน้าที่ 136 นะคะ หน้าที่ 136 จริงๆไม่ต้องดูของคุณครูก็ได้นักเรียนน่าจะทำได้แล้วแหละ เพราะว่ามันไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพียงแค่การหาผลลบโดยใช้เส้นจำนวนนะคะ เพียงแค่ดูว่าจำนวนอะไรเป็นตัวตั้งนะคะ แล้วนับที่เริ่มจาก0นะคะ นับไปที่จำนวนตัวตั้งก่อน อย่างเช่นข้อนี้ 17 ใช่ไหมคะ ตัวตั้งก็คือ 17 โยงลูกศรไปที่ 17 นะคะ แล้วถอยมาเท่ากับจำนวนตัวลบ ลบ 8 ก็ถอยมา 8 ช่อง 1 2 3 4 5 6 7 8พอครบ 8 แล้วลูกศรชี้ที่เลข 9 ใช่ไหมคะ แสดงว่า 17 ลบ 8 เท่ากับ 9 ตอบตอบเป็นเลขไทยนะคะ ต่อมาอีกข้อหนึ่งนะคะ อีกข้อหนึ่งคุณครูบังใช่ไหมคะ เดี๋ยวขอ ขยับนิดนึง มองเห็นชัดเจนนะคะ ต่อนะคะ ข้อถัดมา โจทย์เขาบอกว่า 14 ลบ 6 เท่ากับช่องว่าง เท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมคะ นักเรียนก็ต้องวาด เส้นจำนวนตัวตั้งก่อนนะคะ ชี้ลูกศรไปที่จำนวนตัวตั้งคือ 14 ใช่ไหมคะ ชี้ที่ 14 แล้วลบออกไป 6 ต้องถอยมา 6 9 ใช่ไหมคะ 1 2 3 4 5 6ครบ 6 แล้วลูกศรชี้ที่เลข 8 ใช่ไหมคะ แสดงว่า 14 ลบ 6 เท่ากับ 8 นั่นเองค่ะ ตอบตอบเป็นเลข 8 ไทยนะคะ ดูข้อถัดมานะคะ โจทย์ให้เป็น 15 ลบ 3 ใช่ไหมคะ ลูกศรของคุณครูอาจจะวาดใหญ่ไปหน่อยนะคะ นักเรียนก็วาดให้สวยพอประมาณนะคะ15 ลบ 3 15 เป็นตัวตั้ง ดังนั้นต้องเริ่มจาก 0 แล้วโยงลูกศรไปที่ตัวตั้งคือจำนวน 15 นั่นเองนะคะ 15 ลบ 3 ถอยมา 9 นะคะ ลูกศรชี้ที่เลข 12 แสดงว่า 15 ลบ 3 เท่ากับ 12 ตอบตอบเป็นเลขไทยนะคะ ต่อมานะคะ 16 ลบ 8 เท่ากับช่องว่างนะคะ 16 ลบ 8 ตัวตั้งก็คือจำนวน 16 นั่นเอง ดังนั้นชี้ลูกศรไปที่จำนวน 16 นะคะ แล้วถอยมาเท่ากับจำนวนตัวลบคือ 8 ใช่ไหมคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ลูกศรชี้ที่เลข 8 แสดงว่า 8 คือคำตอบที่ถูกต้องนะคะ 16 ลบ 8 เท่ากับ 8 นั่นเองค่ะ อีกข้อหนึ่งนะคะ หน้าที่ 137 นะคะ เขาบอกว่าใช้เส้นจำนวนหาผลลบนะคะ หน้าที่ 137 และหน้าที่ 138 นี้ เดี๋ยวขอให้นักเรียนนะคะทำเป็นการบ้านนะคะ ดูที่ตัวตั้งก่อนนะลูกนะ โยงลูกศรมาที่จำนวนตัวตั้งก่อน อย่างเช่น ข้อนี้ตัวตั้งคือ 12 ต้องโยงลูกศรมาชี้ที่ 12 ก่อน และถอยมาเท่ากับจำนวนตัวลบ ลบ 9 ก็ต้องถอยออกมา 9 ช่อง ถูกต้องไหมคะ ลูกศรชี้ที่จำนวนอะไร จำนวนนั้นคือคำตอบนะคะ การบ้านวันนี้ให้นักเรียนทำหน้าที่ 137 และ 138 นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบเรื่องของการลบโดยวิธีการวาดรูปและการใช้เส้นจำนวนไว้เพียงเท่านี้นะคะ คุณครูก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ